เพราะเราคือชาวเอ็กซ์เพรสรับรอง say yes เรื่องบริการ ใบหน้ามีรอยยิ้มหวาน สนุกสนานกับการทำงานทุกวัน บริการคืองานของเรา ไม่ว่าค่ำเช้าเราก็ยินดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ในวันนี้ Express Champion ปี 2 วันนี้เราได้ผู้ชนะที่จะไปเกาหลีกันทั้ง store แล้วครับ
ค่ะ และวันนี้นะคะพวกเรานะคะจะเชิญทุกท่านนะคะ ไปร่วมแสดงความยินดีกับพวกเขานะคะ แล้วก็การแนะนำที่จะไปเกาหลีด้วยค่ะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
Yes, sir.
สบาย สไตล์เอ็กซ์เพรสเพราะเราคือชาวเอ็กซ์เพรสรับรอง say yes เรื่องบริการ ใบหน้ามีรอยยิ้มหวาน สนุกสนานกับการทำงานทุกวัน
แชมเปี้ยนภาคเหนือค่ะ เสียงหน่อยค่ะ ไหนคะสว่างอารมณ์ขอเสียงหน่อยแล้ว
ผู้ไทย สว่างลงขอเสียงหน่อย โอเค
เสียงเหมือนจะหมดอารมณ์นะ
อ่ะกรุงเทพกรุงเทพโต๊ะไหนกรุงเทพบ้างครับ
BKK BKK
ยกมือ
โต๊ะนี้เลยค่ะ
ยกมือ โอเคเห็นหัวหน้าทีมแล้ว
เราคือชาวเอ็กซ์เพรสรับรอง say yes เรื่องบริการ ใบหน้ามีรอยยิ้มหวาน
และยังมี ESM
เอ๊ะ
League อยู่ด้วย
ใช่
ที่ติดมากับ
ใช่แต่เขาไม่ได้อยู่ระยองนะ
ให้จะให้ ไม่ใช่
ใช่
เขาอยู่ไหนคะเขาอยู่ไหน
เขาอยู่ได้ข่าวว่าอยู่ภาคตะวันตก
ยกมือหน่อยค่ะบางขันค่ะ บางขันอยู่ไหน นี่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 
อีกสาขาหนึ่งจังหวัดอะไร
สวนพึ่ง
สวนพึ่งแหมลืมไปได้ไงเนี่ย ด้านนู้นด้านนู้น
ขอแสดงความยินดี
ขอยินดีต้อนรับนะครับในวันนี้นะ ก็แสดงความยินดีกับพวกเราด้วยนะครับ
นะคะ
ที่พวกเรามีโอกาสได้มาวันนี้นะ
ค่ะ
เพราะเราคือชาวเอ็กซ์เพรสรับรอง say yes เรื่องบริการ
I think Korea is a really nice country. I remember when Tesco had the business in Korea, I was lucky to go there a few times. I think the food's great, people are nice, but it's much colder than Thailand.
โอเคเขาบอกว่าเกาหลีเป็นประเทศที่น่าไปเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่นั่นนะครับอาหารแล้วก็เราเคยมีธุรกิจที่นั่นด้วยแต่ว่า ตอนเนี้ยอากาศหนาวกว่าที่ไทยไปนิดไม่นิดอะก็เยอะนิดนึงนะครับตรงนี้
So I really want everyone just to really enjoy the next few days and really enjoy your time in Korea, because it'll go so quickly. But make sure you have a great time there. And don't worry about Tesco Lotus. We'll still be here when we come back at the end of the week.
คุณเจมส์ก็อยากให้ทุกคนมีความสนุกให้เต็มที่นะครับกับทริปตรงนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจของเราที่นี่นะครับ ให้มีความสุขนะครับสำหรับทุก moment ที่ไปที่เกาหลีครับ
So I wish you all a very safe trip to Korea, a safe trip in Korea, and obviously a safe trip back to Thailand as well.
ครับและก็สุดท้ายครับคุณเจมส์ฝากว่าให้เดินทางให้ปลอดภัยนะครับ ทั้งขาไปอยู่ที่นั่นและก็ขากลับด้วย
I just want to finish by just saying, again, many, many, many congratulations. I know all of you have worked really hard to win this prize, so well done, everybody.
ครับและก็ท้ายที่สุดนะครับเขาขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ขอชื่นชมสำหรับผลความสำเร็จตรงนี้นะครับตบมือให้ตัวเองด้วยครับ
บริการคืองานของเรา ไม่ว่าค่ำเช้าเราก็ยินดี
ไอเรียทุกท่านนะฮะก็พยายาม take care นะครับน้องๆ แล้วก็ให้คำแนะนำก็ไม่ต้องกังวลนะฮะเอกสารอะไรต่างๆ ถ้าไปกรุ๊ปทัวร์มันน่าจะมีความพร้อมมากที่สุด แต่เพียงแต่ว่าอาจจะหลายคนอาจจะศึกษามาละจากอินเทอร์เน็ตเองจากเว็บไซต์เองเพราะฉะนั้นเอกสารเบื้องต้นมันก็ไม่น่ายากอ่านยื่นให้ถูกแนบให้ถูกนั้นขอให้ทุกคนสนุกนะครับ แล้วก็หากำไรให้ชีวิตนะฮะให้เยอะที่สุดนะฮะแล้วก็อย่างที่พี่ท็อปบอกไว้สำคัญมากเวลาไปเป็นกรุ๊ปเนี่ยเรื่องของเวลาค่อนข้างสำคัญ
ก็แสดงความยินดีนะครับที่เราได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ต่างประเทศนะครับ มันเป็นโปรแกรมที่ไม่มีที่ไหนนะครับ ไม่มีที่ไหนแล้วนะครับ มีที่ Express เราอย่างเดียวนะครับ ไปที่เกาหลีนะครับ กับข้าวมีทุกอย่างชิมให้หมดนะครับ ไก่ดงไก่ดำของตุงของตุนกินให้หมด
Yes, sir.
นะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมไปเจอมานะฮะเรื่องของไอ้ตัวสกีเขามีไปสกีปะมีสกีไปเถอะน้องนะฝากไว้ไปครั้งหนึ่งในชีวิตเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องความรู้สึก ไม่ว่าเรื่องการเที่ยว ไม่ว่าการเก็บบรรยากาศนะครับ เอาไว้นะครับ ให้กับประสบการณ์ชีวิต โอเคนะครับ ขอให้มีความสุขในการเที่ยวทริปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
งานของเราไม่ว่าค่ำเช้าเราก็ยินดี ถ้าผลงานดีขึ้นทุกปี อาจได้บินฟรี
ขอเชิญคุณเจมส์นะครับ แล้วก็น้องๆสาขาสว่างอารมณ์นะครับทางด้านหน้าครับผมเดี๋ยวเราจะทำพิธีการมอบทองกันครับ
ทางด้านนี้เลย ได้ค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะเชิญด้านหน้าเลยค่ะ มอบทองนะคะ ให้อิจฉาตาร้อนกันไปเลย
ช้อปปิ้งสบาย สไตล์ Express เพราะเราคือชาว Express รับรอง say yes เรื่องบริการ ใบหน้ามีรอยยิ้มหวาน สนุกสนานกับการทำงานทุกวัน
พวกเรามาจากสาขาสว่างอารมณ์อุทัยธานีเย้ ก็รู้สึกยินดีอะค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นแชมป์อะค่ะ การเตรียมตัวในการแข่งขันนะคะ คือเรามีการกระตุ้นยอดขาย แล้วก็เกี่ยวกับการบริการลูกค้าที่ดี ค่ะ แล้วก็ทีมเป็นทีมเวิร์ก ช่วยกันผลักดัน ช่วยกันแข่งขันเพื่อเอาชัยชนะสำหรับการเตรียมตัวไปเที่ยวเกาหลีในครั้งนี้เหรอคะ คือพวกเรามีเสื้อโค้ทตัวใหญ่ๆนะคะแล้วก็อยากไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่เกาหลี อยากกินปู阿拉สก้า
สวัสดีค่ะ พวกเราชนะ รางวัล ESM League นะคะ มาจาก AM8 จังหวัดมหาสารคามค่ะ ค่ะสำหรับความรู้สึกนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ ก็ไม่คิดว่าจะได้ไปนะคะสำหรับการไปเที่ยวเกาหลีครั้งนี้เหรอคะหนูก็คิดไว้นะคะ ตั้งแต่ยังไม่ได้ไปเขาก็อยากไปเกาะนามิค่ะ แล้วก็ลานสกีนะคะ แล้วก็เอนโซทาวเวอร์ค่ะ จะไปคล้องกุญแจคู่รักค่ะ แล้วก็ หนูก็ดูซีรีส์ซึมซับภาษาเกาหลี พร้อมแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราคือผู้ชนะจากเขตESM League จากเขต BKK ค่ะ ดีใจมากค่ะที่ได้ ก็คือทำให้ น้องๆเนี่ย มีเหมือนมีแรงกระตุ้นในการทำงานมากขึ้นนะคะ เหมือนเป็นรางวัลให้กับเขาอะค่ะสำหรับการไปเกาหลีนะคะ พวกเราก็มีหาข้อมูลไว้อะค่ะว่าเราจะต้องไปซื้ออะไรบ้างไปดูอะไรที่เกาหลีมีที่เมืองไทยไม่มีไปดู ไปเล่นสกี
จะซื้อของฝากมาฝากเพื่อนที่ร้านเหมือนกันนะคะ ของฝากเยอะ
ไปเก็บภาพบรรยากาศครับ
ได้ไปท่องเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไปอะค่ะ
วางแผนว่าจะเล่นสกีครับ แล้วก็ไปเกาะนามิแล้วก็เที่ยวโซล
ค่ะ ก็ไปวางแผนว่าจะไปล็อกกุญแจนะคะ แต่คู่ไม่ได้มาด้วยก็ล็อกกับเพื่อนๆไปก่อน
เพื่อนๆสาขาอื่นไม่ต้องเสียใจนะคะทริปหน้าญี่ปุ่น ไฟโตะเรามาแข่งกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะมาจาก สาขาสวนผึ้งราชบุรีนะคะ คือชนะผ่านการประกวดมาของ ESM League ค่ะ คือที่อยากไปคือที่ว่าที่เป็นว่าพวงกุญแจค่ะพี่ที่ว่าเขาไปล็อกคู่กันนะคะพี่นั่นคืออยากไปมากเลยค่ะ
ก็อยากไปทุกที่อะค่ะ เพราะว่าเป็นที่ที่ใหม่ที่เราไม่เคยได้ไปค่ะ
อยากไปสัมผัสอากาศเย็นที่นู่นค่ะ
สำหรับการแข่งขันครั้งหน้าที่ไปประเทศญี่ปุ่น ขอให้ทุกคน ทุกสาขา ทำให้ได้นะครับ จะได้ไปเหมือนกันครับ
เพราะเราคือชาว Express รับรอง say yes เรื่องบริการ ใบหน้ามีรอยยิ้มหวาน
ตอนนี้เราอยู่ airport แล้ว
งานทุกวัน บริการคืองานของ เราไม่ว่าคำเช้าเราก็ยินดี ถ้าผลงานดีขึ้นทุกปี อาจได้บินฟรีไปพักผ่อนหย่อนใจ ทุกคนน่ะมีความสำคัญ ทีมเวิร์กเท่านั้นทำให้ฝันเป็นไปได้ ลูกค้า love พนักงาน smile ช้อปปิ้งสบาย
พี่จูเลียเห็นไหม
จ้า
น้องเนี่ยเขาอยากไปเกาะนามิ
ใช่ข่าวนี้ได้ไปแน่ๆค่ะคุณคะแล้วก็หลายคนนะคะอยากจะไปคล้องกุญแจหัวใจ
อืม อืม
นะคะเพราะว่ากุญแจหัวใจเนี่ยเขารู้ไหมเป็นยังไง
เป็นยังไงพี่จูเลีย
คืออย่างนี้เขาเข้าไปที่โซทาวเวอร์นะจ๊ะเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่ากุญแจชื่อของนะชื่อของแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปคล้องกัน
อืม ครับ อ๋อแล้วคล้องกันแล้วมันยังไงพี่จูเลียมันมีความหมายว่ายังไง
อ้าวเขาจะได้แบบว่าเป็นคู่กันรักกันก็ happy ending แต่งงานไงคะคุณนะคะ
อ๋อโอเค เอ๊ะแล้วมันจะทุกคู่หรือเปล่าพี่จูเลียคล้องกันแล้วมันจะได้แต่งงานอยู่ด้วยกันทุกคู่หรือเปล่าพี่จูเลีย
ถ้ามันไม่สมหวังก็ไปอีกทีไปทั้งคู่
อ้าวไปทำไมอ่ะพี่จูเลีย
ไปสะเดาะเอาออกแล้วก็โยนทิ้งมันไปเลย
อ้าวอย่างนั้นเลย
<laughs> จ้ะก็ยังไงก็แล้วแต่ต้องขอยินดีกับ3 store
ใช่แล้ว
ที่เขาได้รับเป็นแชมเปี้ยนนะคะในงวดนี้แล้วก็น้องๆที่เป็น ESM League ด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะแล้วงวดหน้าคุณนะเราจะไปไหนกันคะ
ทริปหน้าเราจะไปให้
ให้
ญี่ปุ่นครับ
โอ้ญี่ปุ่นนึกว่าไปให้โอเคซีซั่น2นะคะเราไปที่ญี่ปุ่นกันค่ะเรามีชื่อว่ายังไงนะ
อ่า ครับ
ไฟโตะ
ญี่ปุ่นไฟโตะใช่แล้วนะครับ
นะคะ
น้องๆนะครับก็คือโฟกัสในเรื่องของการทำยอดขายนะครับ การควบคุมค่าใช้จ่ายและที่สำคัญอย่าลืมให้บริการที่ดีกับลูกค้านะครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับ ปี 2 เรามีข้อกำหนดในเรื่องของ S&L Audit เพราะฉะนั้นถ้ายังไงเนี่ยน้องๆโฟกัสในเรื่องของ S&L Audit ด้วยนะครับ
ค่ะและก่อนจากกันวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะติดตามเคล็ดลับดีๆนะคะคลิปดีๆนะคะที่จะมีการแข่งขันเข้ามาเรื่อยๆในซีซั่น2นี้ใน Facebook ของเราแล้วก็ LINE แอดของเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับพวกเราลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ